โอ้ นั่นศัตรูอยู่ข้างหน้าเยอะเลย ยิงยิงพวกมันเร็ว ไม่นะเอาละครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า เซ็นทอร่า นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็ซื้อไมค์ใหม่มาด้วยนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะฟังเข้าหูคุณผู้ชมไหม ผมรู้สึกว่ามันเพี้ยนๆไปจากเสียงผมกว่าเดิมนะทุกคนถ้ามันไม่ถูกใจไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ไมค์เก่าผมมันเสียนะ โอเค ไหนๆแล้วก็มาอยู่ในสนามรบแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าทุกคน ใช้มุมมองคนที่หนึ่งดีไหมใช้มุมมองนี้ได้อรรถรสมากกว่า มาดิ มาดิพวกข้าศึกเข้ามา ยิงอะไรไม่รู้ยิงไปก่อน โอ้ยยิงได้นัดเดียวเนี่ยปืนไรเฟิลแน่เลย โอ้ โอ้มันมาเต็มเลยข้างหน้า มันเป็นโอ้โห ไม่รู้หรอกว่ายิงใครยิงไปก่อน โอ้ย ยิงมานี่แล้ว โอ้โหโอ้ยโอ้โหเครื่องบินรบนี่มัน สนามรบ <laughs> ของจริงนี่วะ ไม่รู้ยิงอะไร โอ้โหยิงติดกิ่งไม้ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือผู้เล่นทั้งหมดเลยนะครับ ทุกคนโอ้ไม่ใช่บอทนะโอ้ยไม่ไหวอะต้องถอยก่อนโอ้ มันเยอะมากอย่ามาแออัดกันตรงนี้สิ บุกไป บุกพวกมันไป โอ้โอ้เสียงกรีดร้องทรมานพอโดนไฟเผาโอเค ทุกคนครั้งนี้เรามาเป็นหน่วยปืนกลบ้างแหละ มาสิ ใครไม่รู้ข้างหน้ายิงหมดยิงหมด มาเถอะ มาปืนกลสมัยนี้ก็ได้ประมาณแค่นี้นะทุกคน พวกทหารอังกฤษเหรอทหารอังกฤษคิดว่าจะสู้เยอรมันได้โอ้ my god ผมแตกอ่ะวิผู้เล่นนี่ก็เรียกว่าคิวกันโหดคิวกันยับเลยนะทุกคนโอเคทุกคนผมกลับมาเป็นทหารไรเฟิลอีกแล้วมันต้องเก็บสกอร์เก็บแต้มนะทุกคนโอ้ ไม่ทันยิงเลยเล็งอยู่โอ้ my god จุด B เรากำลังโดนยึดนะทุกคนจากศัตรูโอเคเราต้องรีบไปรีบไปโอ้โหปืนใหญ่เราก็ระดมยิงมาจากทางภูเขาฝั่งนั้นนะทุกคนยิงมันไป ยึดเนิน B แล้วกลับคืนมาพลทหารทุกนายบุกเข้าไปยึดเนิน B แล้วกลับคืนมาไปโถมมันเข้าไปทหารทุกนายเหมือนจุดยุทธศาสตร์เราจะเสียเปรียบนะทุกคนงั้นผมอ้อมข้างมาดีกว่า โอ้ยไม่ทันยิงเลยโอ้โหยิงกันเดือดเกินโอ้โหโอ้โห เรียกว่าในสนามรบนี่ นี่ไงร่วมไม่ดีทหารอังกฤษอ่ะเป็นไงล่ะที่จะสู้กับทหารเยอรมันโอ้โหบอกเลยช้าไป10 ปีน้องเฮ้ยทำไมน่ะอะไรน่ะเกิดอะไรขึ้นโอเคโอเคโอเคยังไงพวกทหารอังกฤษ นี่ล่วงไปดี ต้านกระสุนปืนกลได้นานสักเท่าไรเชียวพวกแก สาดเข้าไปเลยตรงนั้นแหละโอ้ยโอ้โหโดนใครเจาะหัวเลยโอ้โหนอนตายเลยทีนี้ กระสุนใครเมื่อกี้เฮ้ยทุกคนเนินบีเราโดนยึดอ่ะเราต้องรีบไปเอากลับโดยด่วน โอ้ my god ไปไปไปพวกเราไปหุ้ยข้างหน้าไฟไหม้เลยโอเค ล่วงมาแล้วหนึ่ง อันนี้ฝั่งไหนเนี่ยฝั่งเราใช่ไหมเราจะดูพวกทหารอังกฤษแตกต่างง่ายๆนะครับผมหมวกมันจะเป็นแบบสีไม่เหมือนกับเรานะจะเป็นแบบบานๆออกหน่อยเฮ้ยไอตัวเมื่อกี้ใช่ไหมใช่ไหม ไอตัวเมื่อกี้นี่ไงอุ้ยตอนนี้ทหารของเราก็กำลังโถมไปที่เนินบีนะทุกคนทหารเยอรมันนะโอเค ฆ่าพวกทหารอังกฤษให้หมดไป โอ้ my god ไม่ไงเข้าหัวเน้นๆโอเคเก็บได้1 kill นะทุกคน เก็บได้1 kill เก็บได้1 kill โอ้ my god โอเคโอเคเพื่อนเราไปแล้วเพื่อนเราบอก attack อะเมื่อกี้อุ้ยหูดับหูดับทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่แก ผิดแล้วที่จะเล่นกับฉันน่ะตายไปซะ โอ้ my god มันมีเยอะกันมากมันไงล่ะพวกทหารอังกฤษตายไปซิ อุ้ยอุ้ยยิงโดนเรานะเมื่อกี้ ตอนเมื่อกี้ยิงโดนเราเฮ้ยแถบนั้นแถบนั้นทหารอังกฤษเมื่อกี้ใครเสียงดังแปะเลยยิงยังดังอะโอ้ my god นี่ก็คือสงครามนะเกม Roblox นะทุกคนโอ้ยโอ้ย ระหว่างฝ่าย noob ปะทะกับฝ่ายเบคอนนะทุกคนเกิดเป็นสงครามเยอรมันกับอังกฤษนะจินตนาการว่าเป็นสงคราม noob กับเบคอนแล้วกัน มันไงมันอยู่นั่นฝั่งนั้น ล่วงเข้าไป เอาปืนกลไปกินหน่อยไหม โอ้ยยิงเพื่อนตัวเองเฮ้ยโอ้ยเรียบร้อยไม่น่าหันหลังเลยโอ้ my god ยังไม่ทันทำอะไรเลยโอ้ my god มันมีกันเยอะมากเอาระเบิดไปกินหน่อยพวกสวะเอ้ยเอาปาไปแค่นี้เอง เอาละเอาละนั่นไงมันอยู่นั่นไม่รู้ยิงอะไรยิงไปก่อนยิงไปก่อนไม่รู้ยิงอะไรไม่รู้ยิงโดนไหม แต่ที่เรารู้ยิงไปก่อนยิงไปก่อนยิงไปก่อนนะทุกคน สาดกระสุนเข้าไป โดนนัดเดียวเองโอ้โห ตายเข้าไปสิพวกอังกฤษหัดไปลงนรกกันบ้างเคยลงนรกกันบ้างไหมพวกอังกฤษตายไปสิไปไปไปทหารเยอรมันเรายึดจุด B คืนได้แล้วโถมมันเข้าไปเอาล่ะทุกคนตอนนี้เรายึดจุด B คืนได้นะที่เหลือเราต้องบุกเข้าไปฝ่าแนวรบพวกอังกฤษเข้าไปนะทุกคนโอเคนะ โอเคฝั่งนี้ก็เป็นทหารเยอรมันนะทุกคนออกมา ตรวจ <laughs> สอบที่สนามเพาะนะนี่คือผู้เล่นโอ้เขาพิมพ์อะไรนะฮูดเหรอไม้คืออะไร คืออะไรน้องอยู่ในนี้เหรอ นี่มันอยู่นั่นไง เข้าหัวเน้นๆน่าจะตายนะเมื่อกี้ผมยิงเข้าหัวเฮ้ยก็ตัวอะไรวะนั่น ไอ้พวกสวะนั่นวะไอ้พวกสวะนี่วะโอ้โหปืนใหญ่เข้าไปเต็มๆโอ้ my god โอ้ยโอ้ยฝั่งเรามาแล้วเอาไงเอาไงโถมไหมโถมไหม จัดการมันก่อนจัดการมันกัน วันนั้นแหละอุ้ยเฮ้ย โอ้ไม่กล้าโผล่หัวขึ้นไปเลยทีนี้ โอ้ยมันนั่นมันผมเข้ามากันแล้ว ตายไปสิอุ้ยมันเยอะมากเยอะเกินโอ้ my god เยอะเกินไปน้องเยอะเกินไป ตายไปสิตายไปสิ แกเหรอที่จะสู้กับฉันอะยังห่างกันไป10 ปีโว้ย มาเลย เอาละอุ้ย โอ้โห ระเบิดปืนใหญ่ลงนะตายเลยสนใจเอาระเบิดมือไปกินหน่อยไหมไอ้พวกขยะเอาไปโอ้โหไม่โดนใครเลยใช่ไหมนะเมื่อกี้ โหโห ปืนใหญ่ ยิงผมใส่กันหนักเลย มาซีตายไปเฮ้ยโอ้ my god ปืนใหญ่ไม่รู้ยิงใครยิงไปก่อนยิงไปก่อนโอ้ยมันผมเข้ามากันแล้วยิงมัน เฮ้ยฝั่งขวาปีกซ้ายจะแตกแล้ว เอาเร็วเร็วเร็วพวกมันอะมันมากันเต็มเลยสอยล่วงหนึ่งสอยล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งเอาไงเอาไงล่ะทีนี้ สู้ทหารได้เปล่าสู้ทหารเยอรมันได้เปล่าน้อง เอาละเอาละเราต้องหาเหยื่อนะโอ้โหข้างหน้าควันขโมงเลยทุกคนโอ้ my god โอ้ my god อุ้ยอุ้ยเป็นไงล่ะเจอปืนใหญ่ฝั่งฉันยิงเข้าไปสิของกิดเอ้ยอีเออ ว้าเฮ้ยทุกคนเรากำลังโถมไปยึดเนินซีนะทุกคน เรามันโถมไปยึดจุดซีได้ตอนนี้โอเค โอเคเราต้องดันกำลังพลเข้าไปใช่ไหมทุกคน แบบนี้ โอ้ยโอ้ยฝั่งกิดก็มาไม่ยอมหยุดเหมือนกันนะเอาดิเอาดิ เอาดิฝั่งกิดมันก็มา เข้าไปเน้นๆตายคาที่ เข้าไปเน้นๆอีกหนึ่งเข้าไปเน้นๆอีกหนึ่ง เอาไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอ้ยเอาดิฝั่งเรามีปืนไฟอยู่ตรงนี้นะทุกคนโอ้ my god อะไรวะเนี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้ my god มันกำลังบุกมากันแล้วพลทหารสอยมัน โอ้ยไม่ทันยิงเลยไม่นะแบบนี้ฉันตายแน่ พลทหารเรากำลังเสียจุดบี รีบบุกเข้าไปยึดคืนเร็วเมื่อกี้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่60 60 60เจอ60เข้าไปเป็นไงล่ะนัดเดียวตายนัดเดียวตาย ได้อยู่เหรอน้องได้อยู่แหละได้อยู่แหละ ได้อยู่แหละเอ้ยพวกเดียวกันนี่หว่าเมื่อกี้ โอ้โหยิงไม่โดนเลยไม่โดนใครเลยทุกคน โอ้ my god เฮ้ย ลืม reload กระสุนนะโอเคโอเคโอเค เข้าไปเอาเข้าไปเน้น โอ้ยโอ้ยไม่ได้เหรอไม่ได้ เข้าไป เข้าไปเข้าไป เข้าไป บอกเลยงานนี้มีหนาวงานนี้มีหนาว เอาละฝั่งไหนมาวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันสาดกระสุนเข้ามาใครวะน่ะ ใครวะน่ะโอ้โห มองไม่เห็นเลยเลยโอ้ยโอ้ยลืม reload กระสุนดิ reload โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยมันมาเทือกเขาตรงนั้นหนึ่งคนไม่รู้ใครยิงไปก่อน เข้าไป เฮ้ยใช่พวกเราวะน่ะโอ้โห โอ้โหโอ้โห reload กระสุน reload กระสุนด่วนๆเห็นมันอยู่ไกลๆเห็นมันอยู่ไกลๆหนึ่งคนเป็นไงล่ะหนึ่งคนเฮ้ยเกือบโดนเกือบโดนแต่ยังไม่โดนเฮ้ยไม่โดนว่ะเฮ้ย โอ้ my god มันเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเห็นพี่เป้าน้องเห็นพี่เป้าโอ้ย ชิบแล้วชิบแล้วกระสุนยังไม่ reload เฮ้ยเอาละเอาละ เป็นไงล่ะเน้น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 โอ้ยฝั่งเดียวกัน โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยฮะหัวแตกเฮ้ยเรายึดจุดดีได้แล้วโถมมันเข้าไปพลทหารเอาเดี๋ยวฝั่งไหนวะเนี่ย เฮ้ยมันมาฝั่งไหนนะมาฝั่งนั้นไม่ใช่เหรอเฮ้ย เฮ้ยเอาเดี๋ยวเราตายโอ้ my god อย่าบอกนะว่าเราเกิดผิดจุดอะระวังมันโถมเข้ามาแล้ว สอยหัวพวกมันให้หมด พลทหารเฮ้ย สอยพวกมันให้หมดมุ้ยเฮ้ยนั่นแถบนั้นแถบนั้น มันโอ้โหอยู่เต็มเลยอยู่กันเต็มเลยแถบนั้นโอ้ my god โอเคโอเค พลทหารเราบุกแล้วขึ้นมนุษย์บุกบุกบุกไปเร็วพลทหารเออปืนใหญ่ปืนใหญ่ระดมยิงโอ้โหเสี้ยนหนามด้วยมีเสี้ยนหนามด้วยตรงนี้โอ้ยมอง เบอร์ภาพมันเบลอโอ้ my god โอ้โห โอ้โหดุเดือดแบบนี้ต้องเจอ ระเบิดมือหน่อยเป็นไง ไม่รู้โดนใครไหมนะโอ้ my god อุ้ยเร็วไปยึดฝั่งนั้นให้ได้พลทหาร เร็ว ยิงเข้าไปร่วงไหมมันจะร่วงใช่ไหม มันเป็นไงล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแถบนั้นแถบนั้นใช่พวกเดียวกับเราไหมนะโอ้ my god เรากำลังจะเสียจุด C ไปบุกยึดคืนเร็วพลทหาร เป็นไงล่ะไม่รู้ใครไม่รู้ใครนะทุกคน ไม่รู้ใครไม่รู้ใครเป็นไงล่ะยิงไปก่อนยิงไปก่อนหนึ่งนัด เฮ้ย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 มีคนยิงมามีคนยิงมาโอ้ย ปืนคกกับน้องโอ้ my god หวดมันหวดมันดีมากน้อง ดีมากน้องรัก ดีมากน้องรักโอ้โห เป็นไงล่ะไม่รู้ว่าใครหรอก ก็ไม่รู้ว่าใครหรอก ไม่รู้ว่าใครหรอกโอ้ my god หัวแตกสถานการณ์เป็นแบบนี้เราแย่แน่นอน มันต้องรีบรีบพลิกสถานการณ์ให้เร็วที่สุด มันมีกันเยอะมากนะทุกคน ไม่รู้ว่าใครหรอก ก็ไม่รู้ว่าใครไม่รู้ว่าใครหรอก แต่ยิงไปก่อนยิงให้หมดอ่ะใครอยู่แถบนั้นพี่ยิงหมดน้องโอ้ my god โอ้โหกระสุนเฉียด <laughs> กระสุนเฉียดหน้าเรานะทุกคนโอ้ my god เฮ้ยแถบนี้มีเพื่อนเราอยู่หนึ่งโอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เราน่าจะอ้อมภูเขาไปนะแต่น่าจะเจอแบบไรเฟิลมันเห็นก่อนเลยยิงหัวแตกได้ ตรงนั้นใช่ไหมตรงนั้นใช่ไหม เฮ้ยล่วงเหรอ ผมเห็นอะไรเลยโอ้ my god ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ ยิงสุ่มๆไปได้ก็โดน โอ้ my god เฮ้ยแถบนั้นแถบนั้น เฮ้ยมันจะกระดิกกันไปไหนนะ จะรีบกระดิกกันทำไมเหรอน้อง นี่ไงเข้าหัวเน้นๆโอ้ยโอ้ยหัวแตกหมอนหาทุกนายเรายึดจุด C คืนมาได้แล้วรีบบุกเข้าไป มา เยอะ ยิงมันนั่นระวังพลทหาร มันอยู่ที่เนินนั่นมันอยู่ที่เนินตรงนั้นไง ตายไปสิเฮ้ยมันโผล่หัวมาแล้วมันโผล่หัวมาแล้วทุกคนเมื่อกี้ ผมเห็นมันโผล่หัวมา โอ้ my god นั่นไงมันอยู่อ๋อเพื่อนเรานี่หว่าโอ้ โอ้ my god โอ้ my god อะไรวะเนี่ยมันเยอะข้างโอ้ย ฆ่ามันดีวะ เฮ้ยเฮ้ยยิงหมดยิงหมดโอ้ my god โอ้ my god แถบนั้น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 ยิงหมดยิงหมดใครมาใครมายิงหมดใครมายิงหมด ใครมายิงหมดใครมายิงหมดโอ้ my god ปืนไฟเราไปแล้วปืนไฟเราไปแล้วปืนไฟเราไปแล้วน้องปืนไฟเราไปนะน้องปืนไฟพี่ไปแล้วปืนไฟพี่ไปแล้วไงปืนไฟพี่ไปแล้วไงโอ้ my god ศึกนี้คนที่จะเป็นผู้ชนะนั่นน่ะคือฉันต่างหากล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ my god บุกมันเข้าไปพลทหารอย่าไปเกรงกูหูเลือดสาดต่อหน้าโอ้ โอ้แขนขาดเลยโอ้ยโอ้โหระเบิดลงมาจากไหนวะน่ะ เต็มเลย โอ้ my god ยิงนักใช่ไหมยิงนักใช่ไหม ยิงนักใช่ไหมโอ้ my god เราตายแบบนี้ท่าจะไม่ดีแล้วสิแบบนี้ท่าไม่ดีแล้ว แบบนี้ท่าไม่ดีแล้วน้อง แบบนี้เขาเรียกว่ามันท่าไม่ดีแล้วไงเอาระเบิดไปกิน ระเบิดมือพี่นี่แหละน้อง ยิงซาดเข้าไปเลย เป็นไงล่ะเฮ้ยเจอคนปืนกลเหมือนกันนะ เจอคนปืนกลเหมือนกันเจอคนปืนกลเหมือนกัน โอ้ my god เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น ตรงนั้น ไม่รู้ยิงโดนไหม ยิงโดนไม่โดนไม่รู้แต่ที่รู้ยิงไปก่อนโอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้เรากำลังยึดจุดดีมาได้แล้วแล้วจุดดีมา เอาไประเบิดมาเย้ เฮ้ยระวังโอ้ my god มันพ่นปืนไฟมา งามไส้ยังไงพลทหาร แม่นะฉันตายอุ้ยเรากำลังบุกเข้าไปนะทุกคนตอนนี้บุกยัดมันเข้าไป พลทหารโอ้เละต่อหน้าเลยโอ้ my god แบบนี้ น้องบุกแล้วบัลละต้องบุกแล้วบัลละน้องยิงมันยิงมัน เฮ้ยอะไรอ่ะต้องค่อยๆบุกนะทุกคนจะผีผ่ามเลยไม่ได้นะทุกคน โอเคโอเคเราค่อยใจเย็นอ้วไงไงปืนกลใครแล้วน้องปืนกลใคร เรียบร้อยไปดี เรียบร้อยไปดีเฮ้ยมันไม่ตายเหรอ ตายสักทีแต่พวกดื้อด้านตายยากเหลือเกิน พวกแกเนี่ยมาดิโอ้ my god โอ้โหนัดเดียวตายมันมากันเต็มเลยข้างหน้านะระวังด้วย พลทหารเอาไปสิ go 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 ไป ฆ่าพวกมันยึดให้ได้ ยึดเนินดีให้ได้ เร็วพลทหาร เร็วสิฟ้ามาเฮ้ยเราบุกขึ้นมนุษย์ไปแล้วเราบุกขึ้นมนุษย์ไปแล้วเอาจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้เราดันเราดันจังหวะนี้จังหวะนี้ทหารเยอรมันดันทหารเยอรมันดันทหารเยอรมัน ดันไปเลยโอ้ยโอ้ยตู้นี้กันเต็มเลยนะว่ะอ้วโอ้ย อุ้ยอะไรเนี่ย ปืนใหญ่ยิงเหรอโอ้อีกฝั่งก็ปืนใหญ่แบบไม่เลิกไม่ลาเลย โอ้โอ้อะเนินดีนี่ทำไมมันยึดยากยึดเย็นเหลือเกินยึดสักทีดิมันแค่เดินนี่มันแค่เดินดีเองเดินดีอะ เอามา ยึดเดินดีมาให้ได้สิ มันไม่ได้ยึดยากหรอกพวกแกนั่นแหละที่ทำให้มันยากนี่เอานี่ไปกินดิเอาว่ะก็เอาเป็นว่าขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย